สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมเลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สามร้อยห้าสิบ บาททุกรายการนะคะ ถ้าปิดคู่นะคะ ปิดคู่ที่ หกร้อย บาทนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ปีพศสองห้าหนึ่งแปดนะคะ วัดโบสถ์โพธิ์ทองนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นหลวงปู่สวงนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ รุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดินนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญสิริจันโทนะคะ เหรียญรุ่นสาริกานะคะ หลวงปู่มหาศิลาปีสองห้าหกห้านะคะ ลงยาสีเขียวนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เหรียญทรงห้าเหลี่ยมนะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ วัดจุฬามณีนะคะ ปีสองห้าหกสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ พุทธศักราชสองห้าหนึ่งสองนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ องค์นี้รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อไปนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ ด้านหลังเขียนที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ ด้านหลังเขียนว่าที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เลี่ยมกรอบเก่าแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์สกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะ กับแหวนนะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นตะกรุดนะคะ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ มีเขียนตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วย วัดโคสิตารามนะคะ เหรียญลงยาธงชาตินะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามเป็นเหรียญพระอาจารย์ต้อมนะคะ วัดท่าสะแบง โรงยาสามสีนะคะ โรงยาจีวร โรงยาพื้น และก็โรงยาขอบแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะ ชื่อรุ่นน่าจะเป็นรวยเก้าดีนะคะ มีต่อโค้ดมาด้วยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญพระนาคปกนะคะ ที่ระลึกอายุครบแปดรอบนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เขียนว่าหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ นี่คมๆจมูกสวยๆเลยนะคะ เหรียญนี้นะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้รายการที่สิบห้านะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวแบบนี้เลยนะคะ เป็นรอยแตกรายงานนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ มีคราบนะคะ องค์นี้นะคะจะมีคราบลงรักปิดทองนะคะ มีคราบลงรักปิดทองนะคะ เนื้อผิวทองเหลืองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีคราบรักติดที่องค์พระนะคะ เป็นหลวงพ่อคล้ายนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะคะ องค์นี้นะคะ ลงยาสีแดงเนื้อทองแดงลมดำนะคะ เลขโค้ดเก้าหนึ่งเก้าสามนะคะ วัดท้ายน้ำนะ จังหวัดพิจิตรนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังเป็นหนุมานนะคะ เขียนว่าที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นตะกรุดดอกเล็กแบบนี้เลยนะคะ เป็นตะกรุดดอกเล็กนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมใกล้ๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ตะกรุดจะมีมาแบบสองดอกนะคะ ลองเลือกดูเลือกชมนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบองค์นี้จะเป็นดอกสีดำนะคะ องค์นี้จะถักเชือกสีดำมานะคะ ส่วนตรงไส้นี่จะเป็นเหมือนทองเหลืองนะคะ ผสมน่าจะเป็นสามสีเลยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นรูปภาพหลวงพ่อกวยนะคะ รูปภาพหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญสาริกานะคะ เป็นเหรียญ สาริกานะคะ สิริจันโทนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ ด้านหลังเป็นนกคู่แบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิว เนื้อผิวทองแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหมือนผิวรุ้งนะคะ หน้ากากทองทิพย์นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ องค์นี้นะคะจะมีรอยจานด้านหลังนะคะ องค์นี้นะคะมีรอยจานด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญคล้ายๆหลวงปู่สุขนะคะ เหมือนทรงนางกวักก็เหมือนนะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้าเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ กับพระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นรูปภาพหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ด้านหลังมีตัวยันตุ๊กตาปั๊มไว้แบบนี้ด้วยนะคะ เป็นรูปภาพนะคะเลี่ยมกรอบเก่าแบบนี้เลยนะคะ อุ้ย นี่นะคะ ภาพหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นรูป หล่อนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ นี่ส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆเลยนะคะ เนื้อผิวพระสวยๆเลยนะคะ มีคราบเขียวขึ้นที่องค์พระแบบนี้นะคะ ดูแล้วถ้าชอบถ้าถูกใจยังไงนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นภาพนะคะ ภาพล็อกเก็ตนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ ด้านหลังเขียนไว้นะคะ รูปภาพล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญเหนือดวงนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ ปีสองห้าหกสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ เป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุดรายการที่สามสิบนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆนะคะ เป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งช้างนะคะ นั่งแบบสอง สององค์เลยนะคะ องค์นี้ก็นั่งช้าง องค์นี้ก็นั่งช้างเนาะ เนี่ยนะ เป็นแบบงานสวยๆนะคะ หลวงพ่อเงินนั่งช้างนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินพระนาคปกนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสามนะคะ องค์นี้จะเป็นเหมือนองค์ใหญ่นะคะ เป็นองค์ใหญ่นะคะ พระนาคปกนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ อันนี้ก็มีรอยผ่านประสบการณ์มาด้วยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะ แม่ชีบุญเรือนนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นเหรียญสิริจันโทนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ ด้านหลังเป็นสาริกาคู่แบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นสาริกาแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวเนื้ออัลปาก้านะคะ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็น เหรียญของขวัญนะคะ หลวงพ่อปากน้ำนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญนะคะ บาทน้ำมนต์นะคะ เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะคะ อันนี้มีหน้ากากด้วยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญบาทน้ำมนต์นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นพระอาจารย์หนูนะคะ พระอาจารย์หนูวัดทุ่งแหลมนะคะ จังหวัดราชบุรีนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังมีหนุมานนะคะ ยกช่อ เขาเขียนว่ารุ่นยกช่อฟ้านะคะ เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ ถือไม้กระเท้าแบบนี้เลยนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ องค์นี้นะคะ เขียนว่าที่ระลึกในงานสร้างศาลหลักเมืองชัยนาทนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่ง เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นไม้โพแกะนะคะ รูปหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ด้านใต้ฐานจะมีรอยจานนะคะ ด้านใต้ฐานจะมีรอยจานนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ จะเป็นหนุมานนะคะ เป็นหนุมานนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ ใต้ฐานก็มีรอยจานเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีรอยปิดทองนะคะ เป็นไม้โพแกะแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ ทั้งหมดสี่สิบสองรายการนะคะ องค์ละ สามร้อยห้าสิบ บาททุกรายการนะคะ และก็ขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะสำหรับไม้โพแกะนะคะ น้องมีขนาดองค์ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ นี่ใหญ่กว่ากันหลายเท่าเลยนะคะ องค์นี้นะคะน้องจะเปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ แปดร้อย บาทนะคะ ก็ถ้าเผื่อพี่ๆอยากได้องค์ใหญ่นะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ ยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ สวัสดีค่ะ